จบลงไปแล้วสำหรับการระเบิดความมันของ5พระเอกหนุ่มระดับซุปตาที่นำทีมโดยหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์หนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ มาริโอเมาเลอร์ เคนภูมิภูมิ และน้องเล็กอย่างหนุ่มเจมมาในคอนเสิร์ต Give Me Five ที่เรียกว่าเป็นการรวมตัวพระเอกในสังกัดของนักปั้นมือทองอย่างพี่เอศุภชัย มาไว้บนเวทีนี้ด้วยสุดยอดโปรดักชั่นอย่างเอไทม์โชบิทที่จัดคอนเสิร์ตขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่เคยทำให้แฟนๆต้องผิดหวังเลยเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่พลาดงานนี้ไปก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะเพราะว่าทีมงาน BrightStar ของเราเก็บภาพความสนุกสนานมาฝากกันอย่างเต็มอิ่มเลยเลยค่ะ เรียกได้ว่าเปิดตัวมาด้วยไฮไลท์สุดอลังการงานสร้างของ5พระเอกแถวหน้าของวงการด้วยการจับไมค์โหนสลิงมาโชว์เพลงสนุกสนุกอย่าง 1 2 3 4 5 I Love You ซึ่งต้องบอกว่า5หนุ่มของเราเนี่ยทำออกมาได้ดีไม่มีที่ติเลยเลยค่ะ ก่อนที่น้องเล็กอย่างหนุ่มเจมมาจะเปิดตัวแขกรับเชิญหน้าหล่อเสียงดีอย่างหนุ่มบอยพีชเมเกอร์ด้วยเพลงเนื้อคู่ถือว่าเป็นการประสานเสียงกันได้อย่างลงตัวเลยเลยค่ะ ตามมาด้วยหนุ่มเคนภูมิภูมิที่วันนี้ควงนางเอกในจออย่างสาวน้ำตาลพิจักขณามาโชว์เพลงสนุกสนุกเซ็กซี่เรียกเสียงกรี๊ดในเพลง Music Lover ซึ่งคู่นี้เขาก็เตรียมความพร้อมกันมาอย่างดีไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยละค่ะ ก่อนจะมาถึงคิวของหนุ่มเวียที่จับคู่มากับนางเอกคู่ขวัญอย่างสาวมีนพิชยาที่จัดโชว์มาเต็มทั้งเพลงช้าซึ้งๆก่อนจะปิดท้ายด้วยเพลงพ่อแง่แม่งอนเรียกคะแนนจากแฟนคลับคนรักเวียมินไปได้ไม่น้อยเลยเลยค่ะ
ว้าว
เจอเธอเท่าไรอ้ายสุขใจเหลือเกินขอร้องน้องจงอย่าเมินช่วยรักษาใจ
เธอจริงน้องร้องได้
ต่อกันที่โชว์สนุกสนุกจากหนุ่มมาริโอที่วันนี้งดควงสาวแต่ขอโชว์ความฮากับเพื่อนๆแก๊งพี่มากพระโขนงที่ยกกันมาครบทีม ต้องบอกว่า 2 in 1 ทั้งสนุกเรียกเสียงฮาจากแฟนคลับไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียวเลยค่ะ
Wow.
ก่อนจะมาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดจากหนุ่มณเดชน์ที่ขอโชว์พลังเสียงที่มาพร้อมกับความหวาดเสียวด้วยการโหนสลิงตีลังกาทำเอาแฟนคลับเนี่ยอึ้งทึ่งเสียวกันไปเลยเลยค่ะ ก่อนที่จะเปิดตัวแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างสาวยายาอุรัสยา ซึ่งก็ไม่ทำให้แฟนคลับ NY ผิดหวัง เพราะว่าคู่นี้เขาจะเต็ม 5 เพลงรวด ไม่ว่าจะเป็นเพลงแดนซ์หรือเพลงรักซึ้งๆ คู่นี้ก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้กินใจคนดูสุดๆเลยละค่ะ
จะบอกเธอวันนี้ ให้เธอฟัง หวังว่าไม่ช้าเกินไป จะบอกเธอวันนี้ เพราะมั่นใจ ฉันรักเธอ
เป็นยังไงกันบ้างกับภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตของ 5 หนุ่มสุดฮอตที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ สนุกสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะ บอกเลยว่าใครที่ตีตั๋วเข้าไปชมคอนเสิร์ตครั้งนี้ถือว่าคุ้มสุดๆเลยล่ะค่ะ